สวัสดีครับ เมื่อวานก็หายไปทั้งวันเลย จึงไม่มี คลิปมาลง คือเมื่อวานก็ ไปธนาคารเรื่องบ้าน แล้วก็กลับมา มา นั่งซ่อมพัดลม ทำนองรีโนเวทครับ ก็พัดลมมันเก่ามากแล้ว แล้วก็หลวมคอกแขกคอกแขกก็เลยซ่อมซะหน่อย เพราะว่าจะไปบ้านใหม่ คือจะซื้อก็จะซื้อใหม่อะ มันก็ตัวหนึ่งมันก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ มันก็แพง ก็เลยซ่อม แล้วก็พ่นสีใหม่ มันก็สวยงามสดใสดี ก็ ไปบ้านใหม่ก็จะได้เหมือนมีของใหม่ คือบ้านใหม่ก็เป็นบ้านมือสองนั่นแหละ คือผมก็เป็นคนมือสองอะครับ แบบ เออ ไม่ค่อยมีตังค์อะ ง่ายๆ ก็ เลย รื้อพัดลม แล้วก็ทำสีมันก็เหนื่อยครับ ก็เลยหมดแรงจะถ่ายคลิป เลย พอดี ง่วงเลย ก็ วันนี้ก็เลยมาถ่ายแต่เช้า เอ่อ จะเล่าเรื่องนึงว่า เนื่องจากว่าบ้านใหม่เนี่ยมันก็ไม่มีดิน ก็เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ มันก็ไม่มีดิน ให้ไก่มันเขี่ย คือปกติก็เลี้ยงไก่ แต่ว่าพอมันไม่มีดินก็เลย เออ คงเอาไก่ไปด้วยไม่ได้ จะตอนแรกว่าจะไปปล่อยที่ฐานทัพเรือสัตหีบ ที่ฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ย เออ จริงๆก็ไม่ใช่ฐานทัพหรอกที่กองบิน ที่กิโลสิบสัตหีบนะครับ มันมี มีที่ ที่รกร้าง อยู่ก็ มีไก่เยอะ เออ ไอ้ที่รกร้างนี่ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ มันมี มันมีทหารเฝ้าด้วยครับ ไม่รู้ข้างในมีอะไร อ่ะ ก็มีอะไรก็ช่างเถอะ แต่มีไก่แน่ๆล่ะ ตอนแรกว่าจะเอาไปปล่อยที่สัตหีบ แต่ว่า คุณเมียก็ บอกว่าให้ ให้พี่สมเขาไปดีกว่าไหม พี่สมเขาเป็นคน รักไก่ คือชอบไก่อะครับ รักนะ รอเรือนะ ไม่ใช่รอลิง ไม่ใช่พี่สมเขาเป็นคนขโมยไก่ เขาเป็นคนที่รักไก่ ก็ เคยให้พี่สมเขาไปหลายตัวแล้ว เอ่อ ไปอยู่ที่ บ้านพี่สมเขาก็ ที่ ที่ทำงานพี่สมเขากับบ้านพี่สมเขาอยู่ที่เดียวกันน่ะ ก็ ไก่เพียบเลยครับ ไปก็ยัง ยังเจอไก่อยู่เลย อ่า พี่สมเขาก็มาเอาไก่ ก็ถามว่า เออ คุณอู๋จะย้ายบ้านนะ ขนไปยังไงล่ะบอกผมก็บอกว่าขนใส่รถผมไปเนี่ยแหละครับ แล้วของใหญ่เดี๋ยว ค่อยว่ารถมา เอ่อว่ารถก็หมายถึงจ้างรถนะเนาะค่อยจ้างรถมาขน เขาพี่สมเขาก็บอกว่าโอ้คุณดูจะขนไปจะไปจ้างเขาทำไมนี่เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวผมว่างนะ หรือถ้าวันธรรมดาก็ตอนเย็นๆน่ะเดี๋ยวผมเอารถมาขนให้ อืมผมก็ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เพราะว่าของมันไม่เยอะ โอ้ขอบคุณพี่มาก อ่ะ พี่สมก็ คนหนึ่งล่ะที่อาสาจะ มาช่วยขนช่วยย้าย พออีกสักพักหนึ่ง คุณเพลิน คุณเพลินก็เป็น ตัวแทนจำหน่าย ไม่ใช่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรอกตอนนี้แกเป็นเจ้าของกิจการขายเคมีละ คุณเพลินแกก็มาเพราะว่า ของหมดผมก็บอกคุณเพลินเราช่วยของมาส่งหน่อย คราวนี้ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านนะมาถึงแกก็มานั่งคุยคุณเพลินก็มานั่งคุยเอ้ยเฮียเฮียย้ายบ้านยังไงอ่ะ ก็ถามไปเปลยนะผมก็บอกอ๋อเดี๋ยวก็ เอาใส่รถผมไปเนี่ยแหละแล้วก็ ว่ารถเข้ามาขนก็ตอบเหมือนที่ตอบพี่สมนั่นแหละคุณเพลินบอกโอ้เฮียเฮียจะไปเสียเงินเสียทองทำไม เดี๋ยวผมมาช่วยนี่ผมรถกระบะเนี่ยสบายๆเดี๋ยวผมมาช่วย อืม ก็ เนี่ย คุณเพลินก็เอ้ยพี่สมเอ้ยก็มีน้ำใจ จะมาช่วยขนช่วยย้าย ก็คนเรานะครับก็มันก็ ผมก็เกิดมา สักพักหนึ่งแล้วล่ะพักใหญ่ละ เกินครึ่งชีวิตละคงอยู่ต่ออีกไม่ไม่ถึงเท่าที่อยู่มาแล้วล่ะ ก็เห็นเห็นโรคเห็นโลกมาเยอะละว่า เออ ไอ้คนเราเนี่ยนะ น้ำใจอ่ะ มันเป็นยังไง ตอน พ่อเพื่อนตายนะ คนก็ แบบหนีเลยอ่ะคือกลัวว่าเพื่อนจะให้ เอาเอาศพพ่อใส่รถ มาวัดอ่ะ เออ แหม แล้วก็อ้างไปกันนะแบบว่าอุ้ยที่บ้านก็ถือว่า ไม่ให้เอาศพขึ้นรถ โอ้โหตอนเมื่อก่อนไปไปไปบ้านเพื่อนก็โอ้โหแดกกินไปกินไปแดกบ้านเพื่อนได้พอพ่อเพื่อนตายโอ้ ห้ามเอาศพขึ้นรถเออแล้วไงอะศพขึ้นรถแล้วมันเป็นไงอะใช่ไหม รถก็รถกระบะ ผมก็บอกเพื่อนนะบอก เอ้ยเอาขึ้นเอาไปรถกูก็ได้ ถ้าไม่รังเกียจนะ แต่จริงๆกับเพื่อนมันก็ไม่ได้จะจะนั่นหรอกมันก็ลองใจคนดูอ่ะ เพราะเพื่อนมันก็ เอาให้โรงพยาบาลให้วัดเขาจัดการนั่นแหละ ไปถึงวัดนะ จะยกศพเข้าโลงเนี่ย ก็โอ้โห พอเพื่อนออกปากนี่ กรูหนีกันหมดเลย ไม่มีใครอยากอยากยกศพเออ มันก็เนี่ยแหละนะ เพื่อนมันก็เสียใจนะ ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งแบบคนอื่นแม่งหนีเลย ไปแค่ช่วยยกศพพ่อมันใส่โลง พ่อมันก็ยังไม่ทันเน่าเลย เออ แบกลงแบกโลงอะไรก็หนีกันหมดอ่ะ คือ ไอ้งาน ไอ้แบกแบกหามหามเนี่ยหรืออย่างอย่างศพอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็ช่วยกันนะ ก็แบกศพไปวัด แบกศพไป นั่นแหละมันก็เดี๋ยวนี้โหใครก็หนี หรือย้ายบ้านอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาก็ช่วยกันย้ายนะ ย้ายบ้านจนถึงสร้างบ้านก็เหอะเขาก็ช่วยกันเดี๋ยวนี้จะหาคนช่วยนะคุณเอ้ยไม่มีหรอก หนีหาเรื่องหนี ผมก็ เห็นมาเยอะแล้วย้ายบ้านมาหลายที ก็หนี เงียบเลยเงียบเงียบกริบเลยกริบเลย มันจะมีแนวเงียบกับแนวแบบข้ออ้างมาทันทีเลย คุณลองลองไปเล่นกับเพื่อนคุณได้ เฮ้ยกูจะย้ายบ้านว่ะช่วยมาขนขนของหน่อยดิเอารถกระบะมาด้วยเนอะ เพื่อนนี่จะหาทางเลยโอ้วันนี้ต้องไปเชงเม้งอ่ะหมาเกิดหมาป่วยแม่เจ็บ เมีย ให้อยู่บ้าน ลูกต้องไปเรียนพิเศษมันจะมีข้ออ้างมาทันทีเลยคุณ ดังนั้นนะเราก็อย่าไปหวังพึ่งพาอะไรใครผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่หวังพึ่งพาอะไรใครแล้วก็ไม่พึ่งพาใคร <coughs> พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง กับญาติโกโหติกาผมนะใหญ่โตนะผมยังไม่เคยไปยุ่งเลยไม่เคยไปขอความช่วยเหลือเลย สักนิดผมก็ไม่เอาจะไปขอจะต้องไปนั่งกราบมือกราบตีนขอความช่วยเหลือขอความเมตตา ไม่เอา เราก็อยู่ของเราแบบอย่างเงี้ย ถ้าตัวเราไม่ไหวก็แสดงว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่เหมาะกับเราเราก็เอาที่ตัวเราไหวเนี่ยแหละ แล้วก็พยายามเอาตัวเองให้รอดไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือ มันอาจจะเป็นว่าผมเนี่ย เล่นกีฬาแล่นใบก็คือเล่นเรือใบนั่นแหละ เรือใบนี่มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับคือ เขาจะมีกฎห้ามช่วยเหลือแล้วก็ห้ามรับการช่วยเหลือ ถ้าฝ่าฝืนกฎข้อนี้ก็คือออกจากการแข่งขัน เนี่ยแหละมันก็ กีฬาเรือใบมันก็เลยเป็นกีฬาเรือใบ ผมก็ไม่เอาอ่ะ ก็คิดนะ แบบว่า เอ๊ตอนจะ ทำเรื่องกู้ซื้อบ้านเนี่ย เราไปกราบมือกราบตีนพระท่าน ให้พระท่านท่านสั่ง ลงมาว่า นี่น้องกูนะ มันก็คงจะจบง่ายๆอ่ะ อย่าว่าแต่กู้แค่นี้เลยกู้มากกว่านี้ก็คงจะจบได้ง่ายๆอ่ะเพราะผมก็เคยเห็น บารมีอำนาจของพระท่านมาแล้วอ่ะ แต่นะ เราก็เอาที่เราไหวไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือใคร มันไม่ไม่ผมว่ามันไม่เท่อะ ผมไม่เอาอ่ะ กับเมียรวยอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่เอาต้องไปนั่งมองหน้าพ่อตา ดูหน้าแม่ยาย โอ้ย ลำบากอย่างนี้ชีวิตจะลำบาก มัน มันไม่เท่อะนะผมเป็นคนเท่ๆอยู่แล้วผมจะต้องไปนั่งแบบพี่นอกพี่เทา ครับคุณพ่อตา ครับคุณแม่ยายดีครับ อย่างนี้เหรอมัน ไม่ไม่งามอ่ะนะแล้วเราไปประจบเพื่อเอาทรัพย์สมบัติน่ะ อย่างผมเนี่ย ผมก็กับน้องสาวผมนะ ก็ บอกคุณป้า คุณป้าเขาบอกเดี๋ยวฉันตายนะฉันจะยกอันนี้ให้เธออันนั้นให้ นางน้ำหวานน้องเธอนะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมบอกโอ๊ย ไม่ได้อยากได้เลย น้องผมก็ไม่อยากได้นะ มันก็บอกจะยกให้ผมให้หมด ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะยกให้น้องให้หมด ผมไม่อยากได้ของใคร ไม่มีความจำเป็นผมก็อยู่ของผมได้แบบเนี้ย ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็แปลกนะ คือ คุณทวดผม คุณทวดผมก็ไปอาศัยอยู่กับ คุณป้าของคุณทวด ซึ่งร่ำรวยมาก ก็ คุณนึกถึงที่ตรงวัดโสมอ่ะแถววัดโสมอ่ะที่มันเป็น เป็นแหล่งอะไหล่อ่ะเออ แหล่งอะไหล่รถเบนซ์อ่ะ นั่นน่ะเมื่อก่อนคือที่ของ ของคุณป้า ของคุณทวด แล้ว ตอนแรกคุณป้าของคุณทวดก็จะยกให้คุณทวดแต่คุณทวดนี่จะต้องสาบาน ว่าจะดูแลคุณป้าของคุณทวด ไปจนตาย คุณทวดเขาก็ไม่สาบาน เขาบอกทำไมต้องสาบาน ทำไมเขาจะต้องมามาประจบเอาใจ เพียงเพื่อให้ได้สมบัติ เขาก็ไม่ยอมสาบานแต่เขาก็ดูแลไปปกติเนี่ยแหละ สุดท้ายก็เลยยกที่คืนหลวงไปก็เลยเป็นที่ที่ตรงวัดโสมอะที่ขายอะไหล่กันนั่นแหละ คือ หรือคุณตาผมก็เหอะไอ้เรื่องจะ ให้ไปประจบอะไรก็ ไม่เอาไปเป็นทหารอยู่ที่ โคราชก็ อะไรอะ คุณอาของคุณตาก็เป็นเจ้าเมืองเป็นผู้ว่า มี มีเงินเยอะอะรวย ก็เป็นผู้ว่านะ ก็ไม่ไม่เอาไม่ ไม่ประจบขอไปอยู่ค่ายทหารไม่อยู่ไม่ไม่อยู่จวนผู้ว่าไม่อยู่อะไรไม่นั่นอ่ะไม่เกี่ยวไม่ข้องดีกว่าก็ไปอยู่ค่ายทหาร ก็บ้านผมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ แต่ทางทางคุณปู่ทางทางพ่อผมก็ อันนี้คุณพ่อผมก็รวยอ่ะเขาเขาไม่ไม่ต้องขอความช่วยเหลือไม่ต้องอะไรใครอยู่แล้วรวย คุณปู่ก็รวยคุณทวดก็รวย พ่อของปู่นะ ปู่ของปู่ก็รวยก็รวยมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็เลยไม่ขอความช่วยเหลืออะไรใครอยู่แล้วไม่มีไม่มีกรณีที่จะต้องไป ขอความช่วยเหลือหรืออยากจะได้สมบัติอะไรของใคร แถมก็เป็นลูกคนโตอยู่แล้วยังไงก็สมบัติก็ตกมา ตามสายอยู่แล้ว แต่ผมมาจน เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจ เป็นคน รักสบายผมว่าเป็นคนรักสบาย คุณเมียบอกว่ามาอยู่กับผมเนี่ยแสนจะสบายก็ใช่ครับผมเป็นคนรักสบายมันก็เลยสบายไง แต่ก็ไม่รวยก็เลยไม่รวย ก็อยู่ได้ก็อยู่ไปเอออยู่ไปแบบอย่างเงี้ยจนๆเนี่ยแหละแต่ก็สบายไม่ ไม่ ไม่เดือดร้อนอะไรแล้ว ผมก็พยายามจะบอกกับนะว่าเราเราไม่ต้องไม่ต้องอยากรวยอะไรหรอกเราก็อยู่แบบนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว อยากรวยไปก็ ก็ต้องมานั่งอวดรวยหรือว่าต้องไปนั่งขอความช่วยเหลือไปนั่งกราบมือกราบตีนใครเขาโอ้ยอย่างนั้นมันจะมีความสุขเลย บางคนก็อยากรวยก็ ต้องอวดรวยสร้างภาพปลอมๆขึ้นมา ไม่ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ พี่ๆสองคนนั่นน่ะ พี่สมกับคุณเพลินเนี่ยเขา อาสาจะช่วยเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยากให้พี่เขามาช่วยหรอกนะเพราะว่าผมก็วางแผนกันไว้แล้วว่าจะขนกันยังไงอะไรยังไง แต่ พอพี่พี่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยผมก็ เออโอ้โหพี่เขามีน้ำใจนะสมัยเนี้ย จะหาคนแบบเนี้ยยาก โอ้ยบางคนนะคุณเอ้ยมันเสือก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 สอดเสือกเสือกสอด จะยุ่งสารพัดเลยนะแต่ถ้าถ้าถ้าคุณจะให้เขาช่วยนะเขาไม่ช่วยอะไรคุณเลย ขอเสือกอย่างเดียว เยอะแบบนี้ก็เยอะ ให้ ช่วยหยิบช่วยจับอะไรแม่งไม่ไม่เอาอะ แต่รู้มากปากเก่งโอ้โหมันมีมันมีจริงๆรู้ไปหมดแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะ แต่ ไม่ไม่ ไม่ช่วยหาอะไรหรอก เอออย่างรถนะ เพื่อนผมเนี่ยเวลารถเสียเนี่ยมันก็เรียกผม เสมออะเมื่อก่อนอะหนุ่มๆอะหนุ่มๆสมัยที่มันยังต้องใช้รถเก่าๆกันน่ะแล้วมันเสีย โอ้ย เคยทีหนึ่งเพื่อนไปรถเสียอยู่นู่นน่ะ ราชบุรีเพชรบุรีอะไรน่ะ ไปก็ไปกันเต็มรถนะเพื่อนก็ขนเพื่อนไปเต็มรถอ่ะ พอรถเพื่อนเสียปั๊บนะไอ้เพื่อนที่นั่งมาด้วยหนีหนีไปไปก่อนเลยทิ้งให้เพื่อนผมนั่งแงวอยู่ ไอ้เพื่อนผมก็ไม่รู้ทำไงก็ต้องโทรศัพท์มาเรียกสมัยก่อนก็ไม่มีมือถือนะก็เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกไปหาที่โทรศัพท์ก็โทรมาโชคดีนะเจอผมอยู่บ้าน โทรมาบอกมึงช่วยมาดูรถให้กูหน่อย คุณดูดิว่า เนี่ย มาด้วยกันนะมันไปด้วยกันแท้ๆเลยนะมันทิ้งเพื่อนผมไว้คนเดียวอ่ะ เออแล้วส่วนไอ้ผมนะ อยู่กรุงเทพนะต้องขับรถไปช่วยมันถึงถึงไอ้เพชรบุรีเนี่ย เอออีกคนนึง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ไอ้นี่เขา เขาไปเกิดอุบัติเหตุตอนสงกรานต์ ที่โคราช ก็ลงสื่อพิมพ์ทุกทุกเล่มอ่ะหน้าหนึ่งเลยผมตื่นเช้ามา ไอ้เหี้ยมันมันมันเหี้ยเพื่อนเรานี่หว่า ก็สีกันเลย อ่ะเอาชื่อมันเลยแล้วกันจะได้เรียกง่ายๆไอ้นี่มันไอ้เจมส์นี่หว่า ไอ้หนังสือพิมพ์ก็เขียนเลยนะ นายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยเจษฎาเนี่ยนามสกุลนี้นะ ลูกชายเศรษฐีมหาเศรษฐีเจ้าของสวนยาง อะไรขับเก๋งหรูชนเสาไฟ ดับอนาถบางเล่มก็บอกว่าไม่ดับบางเล่มก็บอกดับ ที่แน่ๆคือไฟดับอะเพราะว่าเล่นซัดเสาไฟโค่นเลยเสาไฟก็ เสาไฟเบ้อเริ่มเลยนะ คือดับอะที่ดับอะไอ้เพื่อนผมไม่ดับไอ้เพื่อนผมไม่เป็นหาอะไรเลยส่วนไอ้คนที่นั่งรถไปด้วยอีกสามคนตายคารถ คุณเอ้ย ก็ผมก็ เลยรีบไปโคราชมีไปกันสองคน เพื่อนเยอะแยะมีไปกันสองคนที่เหลือบอกกูติดนั่นติดนี่ไปไม่ได้อย่างนี้อย่างนั้น เออก็ไม่ต้องไปกูก็ไปกันสองคน ไปก็เนี่ยแหละมันก็เห็นน้ำใจกันนะนะไปก็ไปเจอเพื่อนโดนล่ามโดนอะไรอยู่โดนล่ามตรวนอยู่กับเตียงพยาบาลอ่ะเออ ก็ นี่แหละน้ำ น้ำใจคนนะมันมันมัน มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เราไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราจะต้องคบแต่เพื่อนตายอย่างเดียว มันก็ไม่จำเป็น ไอ้เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวก็คบได้เราก็แบ่งแบ่งประเภทไง เหมือนเหมือนอย่างมีดอย่างปืนอย่างรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการแบ่งประเภทว่า ปืนอันนี้เอาไว้ทำแบบนี้มีดอันนี้เอาไว้ทำแบบนั้น เพื่อนก็เหมือนกัน มันก็มีเพื่อนกินมีเพื่อนเที่ยว มีเพื่อนตายมีไหม ไม่รู้นะ เออ ถ้าถ้าเป็นทหารนี่อาจจะมีเพื่อนตายได้นะเวลาไปรบอ่ะแต่ถ้าอยู่กันเฉยๆนี่คงไม่มีใครตายแทนแทนใครอ่ะ ยืมเงินเนี่ย เรื่องยืมเงินนะ ผมเนี่ยเป็นตัว ตัวที่ให้ยืมให้เพื่อนยืมเงินเยอะมาก สมัยหนุ่มๆนะผมเป็นคนเก็บเงินเก่งไงแล้วก็ รับสอนพิเศษ ก็สอน สอนเลขสอนฟิสิกส์สอนอะไรอย่างเงี้ยผมจะถนัดเลขกับฟิสิกส์นะก็รับสอนก็เลยมีเงินเยอะแล้วก็ที่บ้านก็ให้ให้พอสมควรผมก็กินน้อยใช้น้อยก็มีเงินเยอะเพื่อนก็มายืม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  โอ้ยเพื่อนที่มายืมแต่ละคนนี่ลูกเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะกิจการนี่ใครๆก็รู้จัก ใหญ่โต มายืมเงินผม ยืมไปมากๆมันไม่มีจะคืน มันทำไง มันไปเอาเสื้อผ้าไปหลอกให้แม่มันซื้อเสื้อผ้าดีๆแพงๆเอามาให้ผมเอามาขัดดอก ผมผมก็ไม่ได้คิดดอกนะก็พูดให้มันง่ายๆอ่ะเอามาเอามา เอามาใช้หนี้แทนแทนเงินอ่ะ โอ้ยเมื่อก่อนนะผมมีรองเท้า Doctor Martens รองเท้าไอ้ Timberland นะ Timberland นี่มีเป็นสิบคู่ Doctor Martens นี่แม่งมีทุกสีทุกรุ่นเลย ส่วนไอ้เสื้อนะ เสื้อกางเกงนี่โอ้ยมีมีเป็นโอ้โหเต็มเลยจนไม่รู้ใส่ยังไงอ่ะ ไอ้คนบางคนนี่เขา สมัยนั้นเขาอยากได้รองทงรองเท้าอะไรนะโอ้เก็บเงินยอมกราบตีนเพื่อนเรียนรองเท้าให้เพื่อนนะเพื่อนจะซื้อรองเท้านะส่วนผมมันมีเพียบเลย ผมก็ไม่ใช่คนชอบยืมเงินใครนะ แต่มันมีทีหนึ่งมันมันเกิดความ เดือดร้อนขึ้นมา ตังค์ไม่มีสักบาทเลย จะไปกดในธนาคารก็ไม่มีกระเป๋าตังค์มันไม่มีไงกระเป๋าตังค์มันมันไม่อยู่ไงอะไรก็ไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้เลย โทรศัพท์แม่งก็โชคยังดีมันเป็นโทรศัพท์แบบรายเดือนโทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งเฮ้ยแปะ ยืมเงินสักหมื่นหนึ่งดีวะ เดี๋ยวกูจะไปทำบัตรบัตรประชาชนทำแบบขี่ใหม่ไอ้ทำอะไรนะบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่แล้วเดี๋ยวกูโอนคืนไปให้เดี๋ยวกูเอาไปให้ที่บ้าน ไอ้เหี้ยเพื่อนมาเลย มาทันทีเลย มาถึงก็ปิ๊หมื่นหนึ่งมันจะพออะไรวะมึงเอาไปสามหมื่น ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ใช้หนี้มันเลยผมจะใช้หนี้มันทีไรนะมันบอกเอ้ยมึงก็ช่วยกูไว้หลายที ก็ เพื่อนรถเสียเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ช่วยมันมาตลอดอ่ะก็มันก็บอกเอ้ยกูไม่เอาสามหมื่นมึงช่วยกูมากกว่านี้อะไรแบบนี้นะ ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยยังเป็นหนี้บุญคุณมันอยู่เออแต่ถ้ามันจะมาทวงหนี้ตอนนี้นะสามหมื่นก็บอกเลยว่าไม่มีนะ ตอนให้เสือกไม่เอา ตอนนี้ไม่มีนะตอนนี้สามพันยังไม่มีเลยนะเออ อ่าไอ้นี่มันก็ เนี่ยแหละ ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ผมยืมเงินคนก็ยืมไอ้ไอ้เพื่อนผมคนนี้แหละ มันก็โอ้มีน้ำใจรีบเอาขับรถเอาเงินมาให้เลยแล้วบอกมันจะโอนมาบอกกูโอนมากูก็ไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เหี้ย มันไม่มีบัตรไม่มีเหี้ยอะไรเลย บอกเอ้ยงั้นเดี๋ยวกูเอาไปให้มึงที่บ้านมาถึงก็เนี่ยแหละหมื่นนึงมันจะพอเหี้ยอะไรวะมึงเอาไปเลยสามหมื่นดีกว่า แล้ว เนี่ยพอจะคืนนะอีกสองสามวันผมจะคืนบอกเอ้ย ไม่เอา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  ก็มันอาจจะ โชว์รวยก็ได้เออก็ ก็มันก็ไม่ชงไม่โชว์รวยหรอกมันก็มีน้ำใจจริงๆนั่นแหละเออคนไม่มีน้ำใจนะ คุณลองดูดิโทรไป เอออย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น ไอ้เรื่องยืมเงินเนี่ยคนยืมเงินเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นไรนะ จนมาทุกวันเนี้ย ก็ยังมายืมเงินผมกันอยู่เลยนะไม่รู้นึกว่าผมร่ำรวยมาจากไหนผมโคตรจะจนเลยเงินเนี่ยวันนี้ก็บอกอย่าง มีเนี่ยสามพันยังไม่ถึงเลยทั้งเงินสดทั้งในธนาคารเงินสดนี่มีถึงร้อยบอกก็ยังไม่รู้เลยในธนาคารยังไม่รู้มีมีไม่ถึงสามพันหรอก เออ ไม่คนร่ำคนรวย แต่ผมอะอย่างนึงคือไม่ไม่ขอความช่วยเหลือใคร ไม่ไม่เอาไม่ไม่ผมว่าไม่ดีอ่ะคนเรามันต้องเอาตัวเองให้รอด คือต้องพึ่งตัวเองได้ ถ้าตัวไม่ไหวก็แสดงว่าแม่งไม่ใช่แล้วแบบนี้เออ อ้าว พูดเรื่องอะไรก็ มาถึงยี่สิบสี่นาทีจนได้เลยนะเนี่ยครับก็ เอาละครับก็ วันนี้ผมก็จะไป ที่ดิน ก็ ก็ไปที่ดินนะครับไป ทำเรื่องบ้านก็คงจะเสร็จแล้วล่ะครับแล้วจากนั้นก็คงจะเริ่มการ ย้ายบ้านซ่อมบ้านอะไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ช่างเขามาดู ปรับปรุงสภาพนิดๆหน่อยๆประมาณนั้น ก็ คงจะได้ทำน้ำยาชุบนิกเกิลขายสักที หลังจากที่บอกว่าจะขายมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ขาย ก็ยุ่งกับไอ้เรื่องบ้านเนี่ยแหละครับ บ้านนี่ก็จริงๆก็ ถ้าไม่ได้บารมี ของ คุณลูกสาว ก็คงจะ ไม่ได้ครับ คุณลูกสาวมีบารมีเยอะ ก็อาศัยชื่อเขาอะ ดังนั้นก็เป็นชื่อผมก็ คงยากหน่อย เพราะว่าไม่ได้ทำงานประจำก็แปลกเนาะ ไอ้คนทำงานได้เงินก็เขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเชื่อถือ ไอ้ทำงานประจำได้เงินน้อย เออ เขากลับเชื่อถือ เออ ก็แล้วแต่เราก็เอาตามเกมเขาเล่นตามเกมเขาเราไม่ต้องไปเล่นนอกเกม ก็ เนี่ยแหละครับ ก็จะ ได้ไปแล้ว แล้วมันก็การ เรื่องเนี้ย เรื่องทั้งหลายเนี่ย มันก็เรื่องบ้านๆเนี่ย ก็ทำให้ผมเห็นอะไรหลายอย่างในชีวิตขึ้นมา ก็เลยเอามาคุยเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ลองดูครับ แกล้งถ้าเป็นบอกจะย้ายบ้านน่ะ อยากดูใจเพื่อนก็บอกเออ จะย้ายบ้านน่ะ มึงมาช่วยหน่อย โอ้โห คุณเอ้ย ผมรับรอง ข้ออ้างมาเลย แม่เจ็บหมาป่วย เมียบ่นอะไรอ่ะ มันมาเลย ลูกเรียนพิเศษ ลูกเอียจะอะไรมาหมดอ่ะ อ่ะ เอาละครับ ถ้าสนใจ น้ำยารมดำ จะรมดำ ทองแดง ทองเหลือง เหล็ก อลูมิเนียมอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ลิงก์สั่งซื้อก็มีลงไว้ให้ ใต้ ใต้วิดีโอเนี่ยครับ นะครับ ก็ จะสั่งซื้อทาง โทรมาสั่งซื้อหรือจะแชทมาสั่งซื้อทางไลน์ทางเฟซก็ได้ หรือว่าจะซื้อกดกดซื้อใน Shopee LAZADA ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่สะดวกอะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ